หากคุณคิดจะทำปากกระจับ กรุณาอย่าข้ามคลิปนี้ สวัสดีครับ หมออาร์มนะครับ นายแพทย์กิตภวิทย์ พสุจรัสพงศ์ครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ และคุณเป็นคนหนึ่งที่วางแผนว่าจะทำศัลยกรรมปากนะครับ อยากจะทำปากกระจับให้หน้าดูละมุนขึ้น ให้หน้าดูหวานขึ้น คุณอาจจะมีข้อมูลเยอะระดับหนึ่งแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มหาข้อมูลและยังไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกเท่าไหร่ คลิปนี้มีประโยชน์กับคุณครับ ผมจะถ่ายทอดประสบการณ์ครับ ตลอด สี่ ปีเต็มที่ดูแลคนไข้ที่คลินิกครับ และผมมั่นใจเลยครับว่าข้อมูลที่ผมได้ให้คุณ มันจะทำให้คุณตอบตัวเองได้เลยครับว่า คุณ เหมาะสมไหมที่จะทำศัลยกรรมปากกระจับ หรืออาจจะเป็นเหมาะสมกับการทำฟิลเลอร์ปากหรือเติมเต็มปากให้มันอิ่มขึ้นมากกว่า หรือแม้กระทั่งสำหรับใครที่ได้คำตอบชัดเจนว่าจะทำศัลยกรรมปากเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยหลาย ๆ อย่างนะครับ ในคลิปนี้ที่สำคัญมาก ๆ และ หาไม่ค่อยได้จากในสื่อที่ไหน เพราะมันเป็นประสบการณ์ตรงของผมจริง ๆ นะครับ และก่อนที่จะถึงเนื้อหานะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับกับผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องของทาง Beproud Clinic แล้วก็ Channel ของหมออาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ อ่ะงั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ กับ หากคุณยังไม่เคยทำปากกระจับ กรุณาอย่าข้ามคลิปนี้ครับ ผมพูดถึงข้อแรกเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นอยากจะทำปากกระจับ ที่ผมอยากจะให้คุณได้รู้ก่อนที่คุณจะได้ทำศัลยกรรมปากกระจับก็คือ แน่นอนครับศัลยกรรมปากกระจับเนี่ยช่วยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหน้าดูหวานขึ้นดูละมุนขึ้นหลายๆคนก็ตัดสินใจทำเพราะเรื่องนั้นถูกไหมครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะฝากไว้แล้วก็เตือนไว้เสมอสำหรับคนไข้หลายๆคนแม้กระทั่งเวลาที่ผมได้คุยกับคนไข้ผมก็จะคุยเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือ เรามีปากอยู่แค่ปากเดียว ปากกระจับตัดแล้วตัดเลยเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้ นะครับ และมากไปกว่านั้นครับหลังจากทำไปแล้วเนี่ยถ้าจะต้องทำการแก้ไขเนี่ย ถ้าเป็นเคสที่ไม่ได้มีผังผืดไม่ได้มีไตอะไรมากมายเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ยากเย็นแต่อย่างใดครับ แต่ในกลุ่มคนไข้บางรายที่มีไตหรือมีพังผืดเยอะอาจจะการจากการใช้เครื่องจี้นะครับหรือการตัดแต่งที่ที่ที่ไม่ถูกวิธีหรือแม้กระทั่งจากการเย็บหรือรวมถึงการดูแลตัวเองร่วมด้วยเนี่ย ก็มีผลครับทำให้การแก้ไขเนี่ย ยากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่หมออยากจะฝากไว้ก็คือว่า องค์ประกอบที่จะทำให้ผลการรักษานะครับออกมาได้ผลดีและทำให้คุณตัดครั้งเดียวแล้วจบได้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองอย่างครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของแพทย์ครับหรือคุณหมอที่ดูแลคุณและผ่าตัดให้คุณครับแน่นอนครับว่าแพทย์ท่านนั้นเนี่ยจะต้องเป็นแพทย์ที่มีฝีมือดีครับรวมถึงมีประสบการณ์สูงนะครับผ่านเคสมาจำนวนมากพอสมควรเลยและมากไปกว่านั้นครับแพทย์ท่านนั้นเนี่ยควรจะเป็นแพทย์ที่เข้าใจคุณ ใส่ใจคุณและมากกว่านั้นก็คือคุยเรื่องของทรงปากให้มันชัดเจนกับคุณตั้งแต่ก่อนจะผ่าตัดและทำให้มันใกล้เคียงกับทรงที่เขาผ่าตัด ที่วาดไว้หรือออกแบบไว้ตั้งแต่แรก หรือถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจคุณหรือมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเนี่ยเขาก็รับผิดชอบแล้วก็ดูแลแล้วก็แก้ไขให้คุณได้ ตรงนี้สำคัญมากๆครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับนั่นเป็นแค่ครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แต่อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับและลืมไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัวเราเองครับ ใช่ครับ การดูแลตัวเองหลังผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประคบนะครับทานยาให้ครบการดูแลแผล ให้สะอาด รวมถึงหลังจากตัดไหมไปแล้วเนี่ยก็มีการนวดปากอย่างสม่ำเสมอครับเพราะหลังจากทำปากกระจับไปแล้วเนี่ย เนื่องจากการตัดแต่งปากกระจับก็จะทำให้เกิดแผลขึ้นใช่ไหมครับร่างกายก็จะสั่งสร้างเขาเรียกว่าไตหรือว่าที่เขาใช้คำว่าพังผืดเนี่ยแหละนะครับมันจะเป็นรอยนูนใต้ปากนะครับเจอได้ทุกคนครับแต่ไม่ได้อันตรายนะครับไม่ต้องกังวลนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วไตหรือพังผืดพวกนี้เนี่ยมันจะหายไปได้เองภายในช่วงเวลา สองถึงสาม เดือนครับแล้วก็ทำให้คุณยิ้มแล้วก็ใช้งานชีวิตได้ตามปกติครับเพียงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยข้อแนะนำก็คือหลังจากตัดไหมไปแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยผมแนะนำให้นวดปากสม่ำเสมอนะครับเพื่อจะทำให้มั่นใจว่าไตมันจะหายได้ไวขึ้นแล้วก็ผลการรักษาเนี่ยมันจะออกมาตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับความต้องการของคุณจริงๆนะครับนี่คือเรื่องแรกที่หมออยากจะฝากนะครับปากกระจับคุณมีปากเดียวตัดแล้วตัดเลย ข้อที่สองครับก็คือเรื่องของรูปทรงปากครับ เอาจริงๆนะสมัยก่อนเนี่ยเราชอบรูปทรงปากที่บางและกระจับชัดๆถูกไหมฮะแต่ปัจจุบันนะในประสบการณ์ที่หมอทำผ่าตัดมาสี่ปีเต็มในช่วงหนึ่งปีให้หลังเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่ชอบอยู่สามแบบครับแบบแรกคือทรงที่มันดูแล้วธรรมชาติไม่เวอร์เกินไปไม่โป๊เกินไปอารมณ์เหมือนกับว่าเกิดมาแล้วมีปากแบบนี้แบบที่สองก็คือเรื่องของที่ว่ามีความหวานและอ่อนละมุนครับและข้อสำคัญข้อสุดท้ายครับต้องไม่บางจนเกินไปเผลอๆนะครับอิ่มๆหน่อยๆก็กำลังดี เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆครับหลายคนที่มี plan หรือมีความคิดที่จะทำศัลยกรรมปากกระจับเนี่ยผมคิดว่าการที่เราดูเรื่องของเทรนด์หรือแนวโน้มณปัจจุบันมีผลสำคัญในการที่คุณได้ทรงปากออกมาแล้วเนี่ยคุณมั่นใจคุณออกไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนคุณ happy ออกไปเจอแฟนแล้วคุณแฟนคุณ happy คุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณไม่ต้องอายใครได้นะครับอ่าอันนี้คือข้อสองนะครับและข้อที่สามครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่าการเข้าใจโครงสร้างปากว่าปากตัวเองเนี่ยปิดสนิทหรือเปล่าปากตัวเองเนี่ยตอนยิ้มแล้วเห็นเหงือกชัดหรือเปล่าเห็นฟันชัดหรือเปล่าเนี่ยมีผลมากครับต่อการตัดแต่ง เพราะอย่างที่หมอบอกข้อแรกครับจำได้ใช่ไหมครับปากเนี่ยตัดแล้วตัดเลยสำคัญสุดคือการประเมินจริงๆว่าทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ความสวยงามนะแต่ต้องทำให้คุณใช้งานมันได้โดยปกติ เพราะหลายๆเคสก็มีโอกาสที่ทำไปแล้วเนี่ยปากบางเกินไปพอปิดปากไม่สนิทเนี่ยเวลาทานน้ำทานข้าวเนี่ยมันอาจจะไหลออกออกนอกตรงมุมปากก็ได้หรือบางครั้งเวลาคุณถ่ายรูปคุณปิดปากไม่สนิทก็อาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจตัวเองได้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆนะครับวิธีที่ช่วยได้มากที่สุดก็คือการที่ปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลคุณก่อนทำศัลยกรรมเสมอว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงหนูจะปิดปากได้สนิทหรือเปล่าและใช้งานปากได้ปกติหรือเปล่าซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะพูดเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่าสามข้อแล้วนะครับต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับหลายคนรู้ไหมครับว่าหลังจากทำศัลยกรรมปากไปแล้วเนี่ยจะไม่เหมือนศัลยกรรมที่อื่นนะอย่างทำตาทำจมูกทำคางไปแล้วเนี่ยทำเสร็จก็คือจบใช่ไหมแต่ในการทำศัลยกรรมปากกระจับนั้นเนี่ย ทำเสร็จเนี่ยเพิ่งเริ่มต้น อ่า อะไรคือเพิ่งเริ่มต้น เพราะผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยแน่นอนครับคุณจะได้ทรงปากที่ดูบางขึ้นละมุนขึ้นครับแต่ในระยะเวลาผ่านไปเนี่ยปากจะมีการคลายตัวครับคือกลับไปเป็นทรงเก่าได้นะครับสิ่งที่ช่วยให้มันยังคงรูปได้แล้วก็ทำให้ให้มันคลายตัวได้น้อยเนี่ยคือการนวดปากอย่างสม่ำเสมอครับตรงนี้สำคัญมากๆอย่างน้อยสามเดือนหลังจากทำปากกระจับไปแล้วเนี่ยหมอแนะนำมากๆเลยนะครับว่าให้คุณนวดปากสม่ำเสมอถ้าใครไม่แน่ใจเรื่องวิธีการนวดไม่ต้องกังวลนะครับนะเดี๋ยวหมอจะฝากคลิปนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในการสอนการนวดปากซึ่งก็เป็นทีมงานของหมอเองที่แนะนำแล้วก็สอนสอนดีมากครับใครที่เข้ามาดูผมมั่นใจเลยครับว่าคุณดูคลิปเดียวจบเนี่ยคุณเคลียร์เลยว่าจะต้องนวดปากแบบไหน นะครับและข้อสุดท้ายครับผมให้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือสถานพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ดูแลคุณนะครับ จะต้องเป็นสถานพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานครับมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดูแลคุณได้อย่างปลอดภัยผ่านการ ตรวจจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงมีแพทย์ครับมีทีมแพทย์ที่รับผิดชอบมีฝีมือที่ดีรวมถึงมีความเข้าใจคุณนะครับและไม่ใช่แค่ทีมแพทย์นะครับ ทีมงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยาบาลผู้ช่วยแพทย์นะครับทีมธุรการทีมเซลล์ หรือแม้กระทั่งทีมงานต่างๆที่อยู่ภายในองค์กรนั้นๆเนี่ย จำเป็นมากๆครับที่เขาจะต้องคิดไปในคิดไปในทิศทางเดียวกันคือมองคุณเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมองคุณเหมือนมองคุณเหมือนเป็นเพื่อนนะครับเหมือนเป็น ญาติเหมือนเป็น พี่น้องเหมือนเป็นมิตรสหายกัน เพราะมันจะทำให้คุณมั่นใจเลยครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาจะไม่ทิ้งคุณเขาจะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าจะตอนที่คุณผ่าตัดไปแล้วคุณมีความกังวลกับผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผ่าตัดไปแล้วคุณไม่รู้ว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยคุณชอบมากๆเลยผ่านไปสองเดือนคุณแฮปปี้เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะทักมาหาเราเพราะคุณภูมิใจที่คุณได้รับการบริการที่เรา และนั่นเป็นความตั้งใจของหมอที่หมอเปิดคลินิก Beproud Clinic ของหมอมาตลอดสี่ปีเต็มตั้งแต่วันแรกที่หมอเริ่มเปิดคลินิกเนี่ยหมอยืนบนจุดที่ว่า คนไข้เนี่ยก่อนรู้จักกับหมอเนี่ยเราเป็นแค่คนไข้กับหมอ แต่หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วเราเป็นคนไข้กันแล้วเราได้รับการบริการที่นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณกับผมเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมฝาก สิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมยืนหยัดมาตลอดสี่ปีเต็ม และผมอยากให้คุณรู้ว่าเราจะเป็นสิ่งนั้นให้กับคุณนะครับ หวังว่าคลิปที่หมอทำคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังพิจารณาและก็ไตร่ตรองอยู่ว่าจะทำศัลยกรรมปากกระจับเนี่ยจะทำหรือไม่ทำดี และถ้าจะทำเนี่ยควรจะต้องทำออกมาแบบไหนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับ คุณสามารถแชร์ให้กับเพื่อนของคุณให้กับคนที่คุณรัก คุณสามารถกดติดตามช anel นี้ได้นะครับ เพื่อในอนาคตเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆ แบบนี้ที่มีประโยชน์แบบนี้สำหรับวันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กลับบ้านกันทุกคนนะครับ หมออาร์มขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ